ที่สถานการณ์ในซูดานกันบ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ยังคงมีการสู้รบแม้ว่าจะมีข้อตกลงในการที่จะหยุดยิงชั่วคราว แต่ว่าการสู้รบเนี่ยก็จะมีเกิดขึ้นในบางพื้นที่ประปรายกันไปนะครับ รวมทั้งการอพยพผู้คนเองเนี่ยนะฮะอย่างทาง สหราชอาณาจักรแล้วก็ทางสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยนะครับก็มีการอพยพผู้คนของตนเองขณะที่อีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับประชาชนในซูดานเองก็พยายามที่จะออกนอกพื้นที่ผ่านทางพรมแดนนะครับ ผู้คนจากหลายชาติพากันมาเข้าแถวยาวที่ท่าเรือซูดานในช่วงของเช้ามืดวันพฤหัสบดีด้วยความหวังว่าจะขึ้นเรืออพยพไปยังเมืองเจดดาประเทศซาอุดีอาระเบียเนื่องจากว่าการสู้รบอย่างดุเดือดยังคงเกิดขึ้นใจกลางกรุงคาร์ทูมเมืองหลวงของซูดาน ขณะที่ประเทศร่ำรวยอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาและอังกฤษต่างส่งเครื่องบินไปอพยพประชาชนของตนจากสนามบินใกล้กรุงคาร์ทูมแต่ว่ามีชาวแอฟริกันจำนวนมากและชาวต่างชาติอื่นๆจากประเทศที่มีทรัพยากรน้อยต้องดิ้นรนหาทางออกนอกประเทศกันเองตามชะตากรรมนะครับ โดยผู้คนหลายพันคนพากันโดยสารกันจนเต็มรถบัสและรถบรรทุกเพื่อเดินทาง 800 กิโลเมตรจากกรุงคาร์ทูมไปยังท่าเรือในทะเลแดงเพื่อที่จะขึ้นเรืออพยพออกนอกประเทศนอกจากนี้ก็ยังมีผู้คนอีกจำนวนมากเดินทางมุ่งหน้าสู่ชายแดนทางตอนเหนือของอียิปต์ระยะทาง 1,000 กิโลเมตรซึ่งก็ต้องรอคิวยาวอีกหลายวันกว่าจะได้รับอนุญาตให้ข้ามพรมแดนได้ นอกจากนี้ยังมีความวิตกกังวลมากขึ้นสำหรับประชาชนกว่า 30,000 คนครับที่หลบหนีการสู้รบในซูดานเพื่อหาที่หลบภัยทั่วพรมแดนทางตอนใต้ของประเทศที่ติดกับซูดานใต้ ทั้งนี้ตามข้อมูลของสหประชาชาติหรือว่า UN ระบุว่าความขัดแย้งในซูดานบีบให้เกิดคลื่นผู้อพยพแล้วประมาณ 100,000 คนครับหลบหนีเข้าประเทศเพื่อนบ้านและยังเป็นอุปสรรคต่อการส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในประเทศซึ่งมีประชาชน1 ใน 3 ต้องพึ่งพาความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนเจ้าหน้าที่โครงการอาหารโลกหรือว่า WFP เตือนว่ามีประชาชน 7,400,000 คนแล้วในซูดานใต้ที่ต้องการความช่วยเหลือด้านอาหารและยังมีผู้อพยพเข้าไปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยเช่นกันนะครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN News ข่าวเช้านะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือนในทุกช่องทางของ TNN ช่อง 16 นะครับ คุณผู้ชมจะไม่พลาดชมรายการสดและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ